อรุณสายเอาทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับเซแล้วนะ ใช่เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว กับช่วงอะไรนั้น ไม่มีจ้า วันนี้ไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะ ก็แค่กด rank ROV ชิลไม่ชิลก็ไม่รู้แต่ตาก่อนหน้านี้ดิฉันได้หัวร้อนมา แล้วตานี้เราก็ได้ประสบพบเจอกับพลัง mage แห่งอะไรดีจะเรียกว่าแห่งอะไรดี super mage รวมพลังก็แล้วกันค่ะ เวทแบบโอ้สาดกระจายพลังเวทมาสุดๆเลย งั้นเราขอมาเท้าความกันก่อนแล้วนะ คือตัวเซเนี่ยเป็น main อาญาอยู่แล้ว แล้วตาก่อนหน้านี้คือเราได้เล่นเป็นตำแหน่งอื่น แต่ว่าคนอื่นที่เป็น support เนี่ยกดอาญาไป ซึ่งพูดตามตรงรู้สึกเล่นได้แบบหน้ากำหมัดสุดๆเลย คือแบบแทบไม่ช่วยเพื่อนแทบไม่อะไร คือก็เข้าใจแหละว่าเธอกดกันมา3คนแล้วฉันกดมา2แต่เธอช่วยทำตัวเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติหน่อยได้ไหมไม่ใช่ก่อหัวคนอื่นไปวันๆแล้วก็แทบไม่ช่วยอะไรเลยเฮ้ยแล้วพอมาเป็นตานี้ ซึ่งเราได้เป็น mage แล้วคือ support เนี่ยเขาจะขอเป็นอาญาแล้วเขาก็เพื่อนมาในการจะขอดอเรียอีก เราก็มองแล้วแบบเอาไงดี รู้สึกไม่ไว้ใจ ก็เลยแบบมาเดี๋ยวเล่นอาญากลางเองก็ได้ แล้วดอเรียก็ไป sup แล้วปัญหาโลกแตกต่อมาคือ คนที่เป็น carry หยิบอลิสมา โอ้ว้าวคุณทำอะไรลงไป คุณหยิบอลิสมาทำไม แล้วเขาก็พิมพ์มาบอกว่า ขอโทษหยิบผิด โอเค เราจะพยายามให้อภัย แล้วเราก็มองหน้าแบบ mage จะเรียกว่า mage ได้ไหม sup ตัวน้อย3ตัวกำลังยืนอยู่ด้วยกันแบบพลังแข่งขาสั้นกำลังยืนมองหน้ากันอยู่ แล้วคุณ offlane นั้นก็ได้แบบโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วทาทาอีลินเธอมาจากไหนต่อโอ้ยแต่อย่างน้อยเขาก็ยอมออกคีให้แหละ เพราะว่าไม่จะเป็นระดับ mage ตีป้อมนะจ้า แล้วคนที่มากับเราก็ไหนๆมันก็พลังเวทแล้วไปทูเลนต่อเราได้แต่มองหน้าแบบ มันจะรอดจริงๆ ชิมุยอุ้ยมันก็มีทรง ได้อยู่แหละ แต่แค่นางเงือกฉันต้องเป็นปลาแดดเดียวสักหน่อยนิดเดียวสู้ๆคือตอนแรกเนี่ยอลิสเขาเอาของ roam ไปซึ่งเขาไปอยู่ข้างบน แล้วของ roam ควรจะมีประโยชน์อะไรคะ เราก็เลยแบบอลิสคล้ายมา เดี๋ยวฉันออกเอง แล้วอลิสก็แบบเขาให้ความร่วมมือดีมากนะเขาน่ารักมาก ดอเรียด้วยคือเราอะขอเป็น roam แทน ซึ่งตอนแรกเราอยู่กลาง ดอเรียก็แบบโอเคโอเค เดี๋ยวจะไปกลางแทน คือแบบโอ้ยเพื่อนร่วมทีมน่ารักมากไม่ว่ากันเลยสักคำรู้สึกใจฟูสุดๆเลย แล้วปัญหาว่าแต่ตอนนี้เจออลัมวิตายตายฉันคงจะไม่คิดใช่ไหมเอ้ยยังไม่คิดเราเอาวีมา ซึ่งเราก็ก่อหัวกับมนุษย์ที่มากับเรา เพราะฉะนั้นก็สู้ตายโอ้ยเกมตอนช่วง7 นาทีเลยเนี่ยเกมทรงดีมากเลย พลังแห่งน้าเงือก <laughs> ซึ่งทุกอย่างมันก็ดูไปด้วยสวยดี ซึ่งโอ้ยเรามีโอกาสแบบชนะแบบฉันสามารถจบบ้านเธอได้นะ แต่ฉันได้มองหน้าแบบ ไม่มี damage ตีป้อม เราแบบเฮ้ยสิ้นหวังตัวแรกเอ้ยแต่ตอนแรกมันทรงดีจริงๆนะว่ามันจะมีสิทธิชนะได้ จริงนะไม่ได้โกหกละเดี๋ยวเราก็มีหลักฐานให้ดูเลยนะ <laughs> พูดอะไรของเราเนี่ยรู้สึกแบบพูดไม่ถูกเพราะว่าตอนเล่นจริงอะนั่งไปเล่นไปขำไปขำค้าง แล้วบักเพนเนี่ย เจ้าก็จะบอกไงดี เธอก็ร่อยป้อมมันมากคือแบบบาแหลกแตกแล้วพวกฉันกำลังพยายามสู้ชีวิตกันอยู่เฮ้ยแต่อย่างน้อยเพื่อนในทีมน่ารักโอเค อันนี้โอเค แล้วพอมันเป็นช่วงแบบท้ายๆเกม จะบอกไงดี ทุกคนนั้นพยายามสู้สุดชีวิต แต่ damage อะไรเอ่ยก็สู้ไม่ไหว จนฝั่งตรงข้ามนั้นใช้สิ่งที่เรียกว่าถอยเขาออกพร้อมกันถึง5ตัว ออกพร้อมกันด้วยนัดหมายไตรตรองไว้ก่อน แล้วพวกเราแบบ คุณจะออกก็ออกมาเลยสิ เรามีพลังเวทแต่คือแบบตอนนี้ฉันจะสงสารใครดี ฝั่งเราที่โดนจับหรือว่าคุณเพนดีคือเพนเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะแป๊บๆก็โดนจับแล้วไปนั่นไปนี่แต่ปัญหาโลกแตกคือบางทีถ้าเราพลาดแค่ติ๊ดเดียวทุกอย่างก็จะอิบหายหมดเลยเลยอะเตะฝั่งนั้นอะไรคือเขาเริ่มมีของแล้วว่ะแล้วเขาก็ได้แบบบัฟมังกรรัวๆแล้วสภาพพวกเราแบบ เชื่อไหมเดี๋ยวเราก็โดนขโมยแหละ แต่แม้ว่าเกมจะเป็นยังไงแต่บทสรุปก็คือ ฝั่งเราได้พ่ายแพ้ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรรู้สึกแบบเป็นการแพ้ที่รู้สึกสนุกนะ คือก็ไม่คิดว่าเราจะโคจรมาเจอกันแบบนี้ได้แล้วคือ เราบอกอะไรขอความร่วมมืออะไรคือ ทุกคนทำตามหมดเลยน่ารักมากเฮ้ยใจฟูถ้าผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะคะที่ได้เล่นด้วยกัน แบบจะไม่โกรธเลย ถึงตอนแรกจะแบบแอบหวั่นใจ เพราะว่ากลัวคนอื่นเล่นอาญาไม่ดี แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้โอเค แบบในมือกลับมาดูอีกครั้งก็แบบนั่งขำตัวเองว่าฉันทำอะไรลงไปบ้าง เฮ้ยทำไมฉันต้องพากไปคลิป <laughs> ทำไมต้องพากไปยิ้มไปด้วยนะตัวเรา แล้วคือแบบ ผู้เสียสละในชีวิตยอเรีย เธอคือผู้เสียสละ และสภาพทุกคนที่ฝั่งนั้นเข้ามาคือแบบเอะเอะเอะพลังเวทคือมันก็ดูมีทรงจะชนะใช่ไหมล่ะ ช่วงประมาณ10 นาทีน่ะ ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละนะ คือตอนสุดท้ายต่อให้เราก็แพ้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ มันก็สนุกดีเลยนะโอ้ยเอานะมันดูสนุกอย่างแล้วจะพากไปแล้วฉันก็ขำไปแล้วตอนเล่นฉันก็ขำไป แล้วแต่ในสภาพคือเราพยายามแบบจบหรือทำอะไร แล้วเพนก็แบบฝั่งนั้นดูน่าสงสารที่สุดอย่างที่บอกไปเขา ulti เข้าแหละ แต่สมมติ ulti ออกแล้วก็หนีหายไปเลยฟิว ถึงฉันก็งงก็ได้นะว่าทำไมฉันต้องแพ้ด้วย แต่ก็สนุกเลยนะ โอเคโอเค วันนี้ก็คงจะหมดเวลาแล้วล่ะนะ ต้องไปแล้วสินะ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะฝากบอกว่า คนที่มาเล่นด้วยกันน่ะ น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ ทุกคนไม่พูดคำหยาบเลยทุกคนเป็นแบบสังคมแบบกัลยาณมิตรมาก ดีสุดๆเลย โอ้ยฮิฮิฮู เราคงต้องไปแล้วล่ะ อย่าลืมกดด้วยนะ อ๋อแล้วก็เหตุผลที่วันนี้ก็หายไป มีงานอย่างอื่นต้องทำค่ะ แล้วก็ว่าจะลงแข่งขันประกวด skin ROV สักหน่อย แต่ฉันก็ยังทำ Webtoon อยู่ ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องอะไรก็ลองกดใต้ description ดูนะคะ ปุยปุยต้องไปละ bye bye นะ สวัสดีค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะ